นะคะ Krillas นะคะเป็นน้ำมันคริลเนาะเมื่อกี้น้ำมันจากพืชเราก็จะไม่ได้รับคือที่หนอนแยกเอาไว้เนี่ยเพราะว่ามีหลายๆคนมาถามเลยคนที่เป็นมังสวิรัตินะคะคนที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยทานอะไรได้ดังนั้นเราก็เลยแยกเลยนะคะเอาน้ำมันที่เป็นคริลเนี่ยที่เป็นสัตว์ทะเลน้ำลึกเนี่ยนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือรวมทั้ง EPA DHA ที่บำรุงสมองเนาะนะคะแล้วก็ลดไตรกลีเซอไรด์อะไรมากมายนะคะลดเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดที่มันพร้อมที่จะตีบจะแตกจะตันตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะคะเราก็เลยแยกเอาไว้เป็น2สินค้านะคะซึ่ง3ตัวนี้บอกเลยว่าทั้ง AFA 7 Oil แล้วก็ Krillas เนี่ยจำเป็นที่จะต้องทานทุกๆวันเลยเพื่อติดเกราะป้องกันให้ร่างกายของเรานะคะไม่ต้องเจ็บป่วยนะคะต่อเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ
Ultima Life ที่สุดของนวัตกรรม นำเทรนด์สุขภาพเพื่อชีวิตที่ดีกว่า